วันนี้วันพระคำสอนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท มีคนถามหลวงปู่ว่า เมื่อเห็นคนทำในสิ่งไม่ดี เราไม่กล้าตักเตือนเขา เราจะทำยังไงดี หลวงปู่ตอบว่า ให้คิดในใจเอาว่า แล้วแต่สู แล้วแต่สู เขาสิได้ใช้กรรมเป็นของเขาเอง แต่ว่าเราอย่าไปเป็น อย่าไปทำแบบเขาก็พอ แล้วแต่พวกเขาจะทำ แล้วแต่พวกเขา เพราะเป็นกรรมของพวกเขาเอง ขอแค่เราอย่าไปเป็น อย่าไปทำแบบเขาก็พอ โอวาทธรรมและคำสอนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ค่ะ